เขาเอามาไว้นะเพื่อเป็นเครื่องมือปกป้องระบอบราชาธิปไตย และพรรคนี้ก็ทำหน้าที่นะได้ดีมาตลอด หมายความว่าทำหน้าที่ได้ดีก็ไม่ได้หมายความว่าทำหน้าที่เพื่อประชาชนนะทำหน้าที่ให้กษัตริย์ให้เจ้ามาตลอด และ ฝ่ายเจ้าเขาก็ปกป้องประชาธิปัตย์มาตลอด ไล่ตั้งแต่โน้นเลยครับไอ้เรื่องยุบพรรคอะนะ ไอ้อะไรประจวบสังขาวอะไรนั่นนะจำได้ไหมเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วอะเรื่องยุบพรรคอะนะ คือมันหลักฐานมันดิ้นจะดิ้นไม่ออกแล้วอะแต่มันบอกว่าหมดอายุความแล้วมันเลยอายุความมาแล้ว ไม่เห็นเลย และเรื่องอภิสิทธิ์อีกนะเรื่องอภิสิทธิ์วันนี้เรื่องเทพวันนี้ มันบอกว่าอยู่ในอำนาจอีก เนี่ยนะซึ่ง อดีตอธิบดีศาลเอ่ยอะไรเอ่ยเขาก็ออกมาพูดนั่นแหละนะว่ามันไม่ใช่มันไม่ถูก มันอยู่ในอำนาจแต่ว่าได้ทำได้ แต่เราไปเถียงให้ตายหายังไงเนี่ยนะ ไอ้คนเถียงให้พวกเราไปเถียงกับมันเนี่ยนะผลมันไม่มีอ่ะ ไปอ้างเหตุอ้างผลไปอ้างนักกฎหมายทั่วโลกมาให้เอานักกฎหมายทั่วโลกมาบอกว่ามันผิดเนี่ยนะอย่าว่าแต่พวกเราเลย ให้ไปเอานักกฎหมายทั่วโลกมาเลยนะมาบอกว่ามันผิดเนี่ย แต่ก็มันจะตัดสินอย่างนั้นนะใครไปทำอะไรมันนะ แล้วมันเอาผลการตัดสินของศาลนั่นแหละนะถือเป็นที่สุดถือว่าเป็นใหญ่อ่ะ คือพูดง่ายๆพูดภาษาชาวบ้านให้เข้าใจง่ายกูจะตัดสินอย่างเงี้ยกูจะช่วยสุเทพกูจะช่วยอภิสิทธิ์แล้วมึงจะว่าไง มึงจะว่าไงนี่จริงๆแล้ว มันเข้าลักษณะอย่างนี้นะไอ้ความหมายทั้งหมดเนี่ย ไอ้ความหมายที่มันตัดสินออกมางั้นเนี่ยมันไม่ต้องไปอ้างหรอกนะว่าอยู่ในอำนาจไปอยู่ในอำนาจอ่ะคือจริงๆแล้วถ้าจะอธิบายกันเนี่ยนะให้เข้าใจให้ตรงประเด็นที่สุดก็คือว่า ไอ้ศาลเนี่ยได้รับคำสั่งมานะแล้วมันก็เป็นเครื่องมือของเขาที่ก็ต้องช่วยสุเทพช่วยนะช่วยสุเทพช่วยอภิสิทธิ์ผมบอกแล้วว่าไอ้การรีบเอาขึ้นศาลก็ดีอะไรก็ดีในประเทศไทยเนี่ยถ้าฝ่ายมันขึ้นศาลเมื่อไหร่เนี่ยนะอย่าว่าแต่มันเตะทวงยังไม่ขึ้นศาลเลยยิ่งรีบขึ้นศาลเท่าไหร่เนี่ยมันก็ยิ่งหลุดรอดปลอดภัยเร็วเท่านั้นแหละ แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยนะท่านอย่าไปคิดเลยนะครับตัดสินวันนี้เนี่ยผมจะแปลความหมายให้ตรงๆนะว่ากู จะตัดสิน ให้สุเทพนะและก็ให้ไอ้มาร์กเนี่ยมันชนะ พวกมึงจะว่าไง มีอะไรไหม มีอะไรไหม ด็อกเตอร์มีอะไรไหม
<laughs>
ด็อกเตอร์เพียงดินมีอะไรไหมก็กูจะตัดสินให้มันชนะเนี่ย นะไอ้ชูพงษ์มีอะไรไหม
เออ อ่า
ไหนล่ะเสรีไทยมีอะไรไหม
อ่า
นี่ครับ ดังนั้นท่านผู้ฟังครับ ไม่ใช่ว่าผมจะมาอะไรกับใครอะไรยังไงนะฮะแล้วก็ไม่ใช่เป็นคนเลือดเย็นแหละ ผมไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรจริงๆนะที่คำตัดสินนี้ออกมาเพราะผมรู้และบอกท่านทั้งหลายมา เหมือนกับบอกว่าถ้าเรายังฝันว่าเอาเลือกตั้งเนี่ยนะเป็นอาวุธร้ายของเรานะเราจะต้องเอาชนะเลือกตั้งให้ได้ให้ได้เป็นรัฐบาลให้ได้ถ้าฝันอยู่แค่นั้นเนี่ยนะในที่สุดก็ไปไม่รอดเรื่องก็หนักขึ้น นะ ซึ่งหลายท่านก็โกรธผมอะไรผมแล้วเสร็จแล้ววันนี้เนี่ยนะ วันนี้ก็ยังมีคนอีกนะบอกว่าให้รอเมื่อกี้เนี่ยผมเข้าไปอ่านในหน้าซีบ็อกนะ เห็นยังมีการบอกอย่างนี้นะว่าให้รออีกสัก2 ปีเดี๋ยวมีเลือกตั้งเดี๋ยวก็ชนะอีกนะเลือกตั้งอ่ะ ผมก็เดี๋ยวเพื่อไทยก็ชนะอีกนะเขาว่างั้นนะ ก็บอกว่าสสเพื่อไทยเขาว่าอย่างนั้นนะด็อกเตอร์
ครับ
เนี่ย ก็ เอาละครับวันนี้เนี่ยอันดับแรกเลยนะ ท่านอยากจะด่าศาลอยากจะประจานมันยังไงอะไรยังไงและก็เอาเรื่องหลักการหลักกฎหมายอะไรมาอธิบายประชาชนอันนั้นเป็นเรื่องที่ท่านทำได้และก็ทำดีอยู่แล้วอธิบายกันต่อเถอะครับนะอธิบายประชาชนได้เห็นนะว่านะหลักการที่ถูกต้องมันเป็นอย่างไรและก็ที่นะที่ศาลได้พิพากษามาอย่างนี้เนี่ยนะมันผิดยังไงท่านก็อธิบายประชาชนไปนะครับและก็ผมเชื่อว่าไม่ใช่เฉพาะคนไทยหรอกครับวันนี้ต่างประเทศเขาก็จับตามองอยู่นะครับอธิบายไปได้ครับนะเพื่อให้เกิดความชอบธรรมให้เห็นว่านะครับระบบศาลเนี่ยมันแย่แล้วอะไรแล้ว อันนั้นเนี่ยท่านทำไปเถอะครับผมไม่ได้ห้ามท่านนะฮะและก็ไม่ได้บอกว่าท่านทำไม่ได้หรือทำไม่ถูกทำถูกครับแล้วก็ขอให้ทำกันมากขึ้นเรื่อยๆแต่ขณะเดียวกันเนี่ยในทางความคิดเนี่ย ขอให้เราเนี่ยนะครับได้บอกประชาชนไปด้วยนะอย่าได้อ้างว่านะข้อเท็จจริงนะความถูกต้องนั้นเนี่ยศาลจะต้องพิจารณาคดีนี้ได้ไม่ใช่ว่าเตะออกอะไรอย่างนี้อย่างเดียว เราจะต้องบอกว่านี่แหละนะไอ้ระบบศาลอย่างนี้เนี่ย แล้วก็ผลร้ายจากระบบศาลอย่างนี้จนถึงทุกวันนี้เนี่ยนะเราชี้ให้เขาเห็นผลร้ายแล้ว ว่าไอ้ฝ่ายประชาชนฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยได้รับผลร้ายอย่างไรเนี่ยนะรูปธรรมมันออกมาหมดแล้วไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับคนเสื้อแดงโดนข้อหาผู้ก่อการร้ายอะไรต่ออะไรสารพัดนะมีอาวุธไม่มีอาวุธก็เอาไปยัดให้แต่อาวุธในกปปส.เนี่ยที่มาเคลื่อนไหวอยู่เนี่ยอาวุธทั้งเป็นอาวุธสงครามและเป็นทั้งทหารทั้งหน่วยซีลทั้งหน่วยรบพิเศษนะฮะจากกองทัพบกและหน่วยซีลจากกองทัพเรือเข้ามาร่วมด้วยพร้อมอาวุธและก็ได้ฆ่าพี่น้องประชาชนมากมายนะครับ แต่กลับไม่โดนข้อหาผู้ก่อการร้ายไม่โดนอะไรเลยนะก็เพราะว่าไอ้หน่วยผู้บังคับบัญชาหน่วยซีลก็นะเป็นคนที่ ฟ้าหญิงถั่วปากอ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์นะไว้ใจมากรักมาก ก็วันนี้ลูกสาวเจ้าร่วมมือกันไปเอาทหารมาร่วมมือกับกปปส.มาเข็นฆ่าประชาชนมาร่วมกันโค่นล้มรัฐบาลนะเพื่อไทย นี่ครับแต่กลับไม่มีอะไรเกิดขึ้น และวันนี้ท่านเห็นไหมครับแป๊บเดียวเนี่ยนะ ศาลก็ออกมานะ ช่วยให้พวก นะฆาตกร ที่มันสังหารหมู่ประชาชนร่วม100 ศพเนี่ยนะหลุด นะจากความผิดพ้นจากความผิด ไอ้อย่างนี้เนี่ยนะครับ ไอ้ตุลาการนะที่หาทางช่วยให้ฆาตกรพ้นผิด มันก็คือหัวหน้าฆาตกรตัวจริงนั่นแหละนะไอ้ตุลาการเมืองไทยวันนี้มันก็คือหัวหน้าฆาตกรนั่นแหละ และไอ้ผู้ที่ช่วยให้พวกขบฏเนี่ยนะพ้นผิดและแถมยังได้อำนาจปกครองประเทศอีก ไอ้ผู้ที่ช่วยให้ฆาตกรพ้นผิดไอ้พวกที่ช่วยขบฏพ้นผิดไอ้พวกนี้มันก็เป็นหัวหน้านะ ไอ้ช่วยฆาตกรพ้นผิดก็เป็นหัวหน้าฆาตกรไอ้ช่วยขบฏพ้นผิดก็เป็นหัวหน้าขบฏ ใครและช่วยหัวหน้าขบฏพ้นผิดก็กษัตริย์ภูมิพลนะกษัตริย์ภูมิพลคือใครกษัตริย์ภูมิพลก็คือหัวหน้าขบฏ นี่เมืองไทยมันยังอยู่ในอย่างนี้อยู่ภายใต้ระบอบนี้เนี่ยนะครับสภาพมันเป็นอย่างนี้เมื่อมันเป็นอย่างนี้เนี่ยท่านจะไปหวังอะไร คุณซ่านะบอกว่าไม่ต้องฟังแล้วไม่ต้องถามแล้วเพราะบรรลุแล้วก็เนี่ยคุณซ่าแกคงรู้ตั้งแต่ในมุ้งแล้วแหละนะว่าก่อนจะตัดสินมาเนี่ยนะมันหลุดหรือไม่หลุดไอ้ผมเนี่ยพูดแล้วพูดอีกว่าอย่าไปหวัง อย่าไปหวังนะแม้กระทั่งไอ้พวกพันธมิตรอะไรต่ออะไรที่ยังโอ้ยนะที่บอกว่าคดีจมหูก็อย่าไปหวัง นะ <laughs> นี่แหละครับอย่าไปหวังครับ คือมันไม่ใช่สมคบคิดกันหรอกครับไอ้เรื่องสมคบคิดนั่นเป็นภาษานะเป็นภาษาที่เขาใช้กันนะจริงๆแล้ว ที่เขาเรียกกันว่าสมคบคิดจริงๆแล้วอันนี้เนี่ยนะเขาเรียกว่ายุทธศาสตร์ของมันเลยนะภาษาของผมใช้ว่าคำว่ายุทธศาสตร์ มันวางยุทธศาสตร์ไว้นะ ว่าเครื่องมือของมันในยุทธศาสตร์หรือยุทธศาสตร์ก็คือให้เข้าใจว่าคือเป้าหมายแหละนะเป้าหมายหลักมันนะ คือเอาไว้เพื่อทำลายฝ่ายเรา ดังนั้นเนี่ยนะวันนี้ด็อกเตอร์อยู่ก็ดีแล้วนะเอาไปขยายต่อเถอะนะ
ครับ
ในเมื่อเขาวางยุทธศาสตร์เอาไว้ทำลายฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยดังนั้นไอ้เครื่องมือกลไกของทั้งหมดเนี่ย วันนี้เนี่ยนะนอกจากว่าเราไปหวังไม่ได้นะเราต้องรีบทำลายเครื่องมือกลไกเขาทั้งหมดแต่ถามว่าไอ้ตัวไหนล่ะที่เราจะทำลายให้ได้ก่อนนะ ไอ้ตัวไหนล่ะที่ทำลายไม่ได้ให้ได้ก่อน ทั้งหมดเครื่องมือกลไกของกษัตริย์นะของระบอบราชาธิปไตยเนี่ยนะ เราจะต้องทำลายนะ เราจะต้องทำลายเนี่ยนะครับกำลังหลักของมันคือตอนนี้เนี่ยท่านเห็นหรือยังไงกำลังของมันอยู่ที่ไหนตอนนี้ หัวใจไปตอนนี้เนี่ยนะ พูดถึงตอนนี้นะตอนนี้ก็คือกองทัพเลย ทีนี้ถามว่าการทำลายกองทัพของเขาเนี่ย บางคนบอกว่าโอ้ยมันจะไปทำลายได้ยังไงกองทัพ ภาษาคำว่าทำลายเนี่ยนะครับ แปลในทางยุทธวิธีก็คือการเอากองทัพมาเป็นพวกเราให้ได้เราเอากองทัพเอามาเป็นฝ่ายเราให้ได้ เท่ากับว่าเหมือนกับเราทำลายกองทัพฝ่ายเขานะครับ เขาเสียการเมืองนะตราบใดที่การเมืองเขาเสีย บอกแล้วว่ามีทหารเป็นกองทัพ อีกหน่อย ก็จะไม่มีทหารเหลืออยู่ นะ ถึงแม้ฝ่ายเรา ยังไม่มีทหารนะครับยังไม่มีกองทัพ แต่ถ้าเรารุกทางการเมืองไปเรื่อยๆ เรารุกทางการเมืองไปเรื่อยๆ